Like a Hellcat.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM BY BOM CHANEL วันนี้นะคะ พี่เบมเนี่ย ก็พาทุกคนมาเจอน้องหนอนตัวนี้นะคะ น้องหนอนของพี่เนี่ย พี่จะไม่บอกนะคะทุกคนว่า มันมีฤทธิ์อำนาจแค่ไหนมันสามารถ ฆ่าได้กี่ตัวนะคะทุกคนก็ไปเจอกันเลย อุ้ยเลือกอันไหนดีอะทุกคนอ๋อเลือกผิดดีกว่านะคะทุกคน ไป อ้าว ทำไมมันเป็นสีเขียวอะ คือเมื่อกี้นะคะ พี่ได้เปลี่ยนตัวนะคะ ก็คือให้มันเป็นสีดำนะคะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะทุกคน เกือบไปแล้ว นี่กินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ใช่เล่นง่ายๆนะคะทุกคน คือบังคับยาก บังคับยากเหมือนกันนะคะทุกคน แต่พี่รู้ค่ะว่าน้องๆเคยเล่นกันแน่นอนเลย แล้วก็บางคนอาจจะเล่นเทพกว่าพี่ด้วยซ้ำ เก็บไป เฮ้ย แกเป็นใครอะตัวเป็นสามเหลี่ยม เฮ้ย โอ้ย อะไรอะทุกคน คือแบบ โอ้ยฉันเหนื่อยจริงๆเลยอะ คือแบบเมื่อกี้พี่ก็ เล่นปกตินะทุกคนแต่มันก็เลี้ยบไปโดน ก็งง นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูตัวหนอนของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ ไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วก็นี่ เมื่อกี้นะทุกคนคือพี่เลือกเป็นตัวสีดำนะทุกคน แต่ทำไมมันไม่ได้แล้วอะ นี่ อันนี้นะคะทุกคน พี่เลือกอันนี้อะ อ้าว ทำไมอะ อ๋อ มันต้องแบบ เลเวล21เหรอ หรือว่าไงอะ เอาตัวสีแดงดีกว่าทุกคน มา สีเหมือนไส้เดือนดีทุกคน มาเลย มากันเลย โอ้ โอ้โห ของกินเยอะมากเลยนะทุกคน เอ้ย พี่คิดว่าเกมนี้นะทุกคนเหมาะสำหรับแบบ ใครเครียดนะทุกคน แต่บางทีมันอาจจะทำให้เราหัวร้อนได้นะคะทุกคน เพราะว่า แบบเล่นๆไปใช่ไหมแล้วก็ ไป เอ้า ฆ่าแล้วเหรอ อ้าว เอ้า ตายอีกแล้ว เล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาไหมทุกคน ตานี้นะคะทุกคน พี่เนี่ย จะจริงๆแล้วนะคะทุกคน โอเค ไปเริ่มกันเลย สวัสดี ทำไมเธอเป็นตัวสีแดงอะฮะ เออพอดีว่า ฉันสวยอะ ทุกคนคือแบบ พี่เพิ่งหัดเล่นนะคะเกมนี้ก็ อย่าว่าพี่กากนะคะทุกคนคือพี่หัดเล่นจริงๆนะคะทุกคน ปกติอะพี่จะเล่นแต่เกมไหมครับอะไรประมาณนั้นใช่ไหมทุกคน แล้วก็ มาเล่นเกมหนอนโอ้ยลายประเทศไทย โอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ กินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ โอ้โหลายหิมะทุกคน โอ้โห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  โอ้โห อ้าวตอนนี้พี่พยายามจะปาดหน้ามันนะคะทุกคน โอ้ได้กินยาเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย มันมียาให้เยอะมากเลยทุกคน เออกินไป นี่ โอ้เดี๋ยวพี่จะไปตัดหน้ามัน พี่จะไปตัดหน้ามัน จะไปตัดหน้ามัน มาเอ๋ยคุณอุ้ย ตัวไหนแล้วอะ อ้าวมึงชี้กูมันเลยอีดอก เออมึงตายแน่ไอ้สัตว์อย่าให้กูยาวบ้างอะ อร่อยอะ ทุกคนเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า พี่จะไปหัดเล่นเกมนี้ให้มันดีกว่านี้ก่อนนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะคือตอนนี้ไม่มีคนกดไลค์กดอะไรเลยทุกคนบ๊ายบาย
Hellcat.